เธอคือเทวดาเทวดา
ได้แล้วครับเสี่ย
ดีมากเลยเล่นก็ใครไม่เล่นมาเล่นก็กวง
เฮ้ย ติวเตอร์ไอ้สำลีมันเป็นตุ๊ดค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยนึง เอ้าแล้วเสี่ยทำอะไรเนี่ย
ขโมยน้ำหอยตันมาไง
มันภูมิใจมากเลยนะขโมยน้ำเข้ามาเนี่ย
แล้วจะขโมยน้ำเข้ามาทำไม
อ่ะก็ท่อปลามันแตกน้ำเลยไม่ไหลไอ้ตันเคยสัญญาว่าถ้าเหลือน้ำถังสุดท้ายจะให้กวงมันดันไม่ทำตามสัญญาไง
อืมนี่แหละคนอย่างโกตันเนี่ยต้องให้บทเรียนอย่างสาสมกันเลยทีเดียวแหละครับ
แต่ท่อประปามัน
แตกไงน้ำก็เลยไม่ไหลไอ้ตันเคยสัญญาว่าถ้าเหลือน้ำถังสุดท้ายจะให้กวงแต่มันไม่ทำตามสัญญาเว้ย
นี่แหละคนอย่างโกตันเนี่ยต้องให้บทเรียนอย่างสาสมกันเลยทีเดียวแหละครับ
พูดไปแล้ว แล้วจะทำอย่างนี้ทำไม
ก็ท่อประปามัน
แต่รู้แล้วจะพูดเดิมๆซ้ำเดิมๆเป็นนกแก้วนกขุนทองทำไมเนี่ย ขี้เกียจฟังไม่ฟังแล้ว
ที่จริงกวงไม่อยากทำงี้หรอกช่วยไม่ได้เว้ยสัตว์เล็กต้องเป็นเหยื่อของสัตว์ใหญ่ กวงทั้งฉลาดแข็งแรงและก็หล่อกว่าเลยเป็นผู้ชนะไง
พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าเสี่ยกวงเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่โกตันเนี่ยเป็นสัตว์เล็กทั้งคู่เนี่ยต่างเป็นสัตว์เหมือนกัน เปลี่ยนเรื่องดีกว่าครับ อุ้ยเสี่ยกวงทำอย่างนี้เนี่ยเสี่ยกวงไม่กลัวโกตันน้อยใจเหรอ
ไอ้ตันถามจังเลยนะมะนี่ มันจะรู้ได้ไงวะ
เออจริง
หัวรู้หมดแล้ว
ไอ้กวง ไอ้สัตว์ใหญ่ แห่งห่วงโซ่อาหารและมึง
ตกลงจะไม่เข้าร่างจริงๆใช่ไหม
ไม่อะครับจนกว่าผมจะติววิชาชีวะให้สำลีก่อนอะ ไม่
เออนี่พลอยใสขอโทษเธอนะ วิญญาณเนี่ยปกติเธอจะเรียกว่าอะไร
วิญญาณเรียกอีกอย่างก็ ผี
เฮ้ย มันเป็นผีนี่หว่า
อะ เอาอย่างนี้นะ นับหนึ่งสองสามแล้ววิ่งพร้อมกัน
ครับ
เอาเฮ้ยไปไหนยังไม่ได้นับเลย
ยังไม่ได้นับเลยอะ
พี่ครับไปไหนกันล่ะครับ ไปด้วยรอผมด้วย ไม่ไปหรอครับ รอด้วยครับพี่จอร์จพี่เพชร
นี่ ติวเตอร์ของสำลีเป็นผีเหรอ พี่โมไม่ได้หึงสำลี
แล้ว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 
แล้วผีจะกลับมาไหมอ่ะ
ก็น่าจะนะ
สำลีต้องทำยังไงอ่ะ
ทำยังไงหรอ อ๋อสำลีลงตุ่มดิ
ปล่อยกู
อ้าว
ไอ้สมองกวงมึงไอ้เพื่อนทรยศ
อ้าวโกครับพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะครับที่เสียทรยศเนี่ยก็เพราะว่าโกเนี่ยไม่รักษาสัญญาก่อนนะครับ
ใช่มึงอะไรไม่รักษาสัญญาไอ้เพื่อนทรพี
อ่าอ่าพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับที่โกตันทรพีเนี่ยก็เพราะว่าเสียเนี่ย <laughs> เห็นแก่ตัว
สรุปแล้วเลวทั้งคู่ไม่มีอะไรดีขึ้นสักนิด
ได้ในเมื่อไม่มีอะไรดีขึ้นสักนิดเราขาดกัน กูจะเอาน้ำกูกลับร้านมึงต้องมาโยก
<laughs>
เอาไปไม่ได้เว้ยนี่น้ำของกวงกวงจะเอาไว้
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว
พี่เทครับนั่นติวเตอร์ของสำลีนี่ครับแล้วทำไมเขา
โอ้โหนี่นี่จากใครก็ช่างนะครับนี่สรุปแล้วน้ำนี่ของใครใครจะเอาเนี่ย โอ้โห
เร็วเข้าสำลีหนีผีต้องหนีลงตุ่ม
เฮ้ยจริงเหรอแต่แต่หนีลงตุ่มมันมีแต่ในหนังเท่านั้นนะพี่
เอ้าก็ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องจริงอะหนังจะเอามาทำเหรอ ไปเร็วเร็วเร็ว
อ้าวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
แต่ว่าถ้าเกิดผีมันไม่เชื่อแล้วผีมาเปิดตุ่มดูอะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นก็ต้อง ผายลมทิ้งไว้ในตุ่มดิถ้าผีมันมาเปิดดูนะมันจะได้เหม็น
ใช่เลย
อืมเร็วเดี๋ยวมาแล้วเร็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 ว เอาซะให้เข็ดดื้อกับพี่ดีนักอย่าเพิ่งขึ้นมานะสำลี ผีมาแล้ว
ไอพี่มา แกหลอกฉันนะ โอ๊ย
ไม่อยู่แล้วอะ แต่ไม่ได้ เพื่อความปลอดภัย หนีผีต้องลงตุ่ม
โอ้ยอย่าเพี้ยนอย่าเพี้ยน ไม่ทันแล้ว ห้า สี่ สาม สอง
หมาเน่า
เป็นไรบ้างไหม
รอด้วยครับรอด้วยรอด้วย ถ้าเขาคิดว่าเราเป็นผีเขาก็ต้องหนีลงตุ่ม จ้าเอ๋ รอด้วยครับ
โอ้ยวันนี้พูดอะไรไม่มีใครฟังเล
ทางกู เอาถังกวงมา
ไอ้บอกทางกู ทางกูทางกู
เนี่ย จะทะเลาะกันไปทำไมแค่ถังน้ำใบเดียวเอาเนี่ยไปคนละใบเลยอ่ะ
โอ้ยตันมึงอยากได้ถังมากนะเอาไปเลย
โอ้โห ไม่ใช่ตันละ มันเป็นเรื่องระหว่างแกกับฉันและไอ้กว้าง
ตำรวจขอที
ก็ขอทีเหรอฉันให้สองที
เอาให้เต็มที่เลยสำรวมเอาให้เต็มที่เอาให้สำนึกไปเลย
ทีหลังจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเพราะน้ำถังเดียว
จะทะเลาะกันไปทำไมเพราะไอ้น้ำถังเดียวเนี่ย ในเมื่อน้ำมัน
น้ำมันไม่ไหลใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับพี่สำรวมพี่สำรวมอยู่หลังร้านให้สบายเลยนะครับ ตรงนี้ผมจัดการให้นะครับ เต็มที่เลยครับอยู่หลังร้านนะครับ สบายใจได้พักผ่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมดูแลให้ครับไม่ต้องห่วงนะ
อ้าวน้ำกูก็น้ำกูอีกแหละ
อ้าวทำไมล่ะ
เอากูมาเอากูมา
โอ้นี่โคตันเสียกวงครับขอน้ำให้ผมดีกว่านะครับ
ของกู
ของกูบอกว่าให้เอาน้ำมานี่โว้ยเฮ้ย ก็แค่นั้นแหละ เออเอางี้ มานี่เลยมายืนตรงนี้เลยครับเสี่ยกวงผมจะวางน้ำไว้ตรงนี้นะครับ เสี่ยกวงโกตันครับหันหลังให้ถังน้ำครับแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผมจะนับหนึ่งถึงห้าใครหันหลังมาคว้าถังน้ำได้ก่อนเอาน้ำไปเลยครับน้ำเป็นของคนนั้นเอาหนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้า
ห้าของกูของกู
เฮ้ยไม่ได้กินเลยจ้า
ไป โอ้โหมันพยาค่ะหนีผีต่อดีกว่า
พี่เพชร
พี่เพชรพี่จอร์จรอด้วย
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวน้องถ้วยฟู
ครับ
นี่พี่เพชรกับไอ้จอร์จมันหนีใครอ่ะ
ผีครับผีหนีลุงหนีหนีครับผี
ผีผี
อ้าวแล้วแล้วแล้วหนีผีไม่เทวดาช่วยแล้ว
ทำไมรู้สึกเหมือนมันเกินเกินยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นลองเช็คดูเปล่า
งั้นนับเลยนะครับหนึ่ง
สองสาม
สี่
ห้า
ครบ มันห้าเหรอวะ มากันไม่ถึงนี่นะนับใหม่นะ
เออใหม่นับใหม่มั่นใจเปล่า
เริ่มทางนู้นละกัน
หนึ่งสอง
สามสี่
ห้าไอ้นู่นน่ะเกิน
เฮ้ยเนียเลยนะ
นี่ไม่วิ่งเหรอครับ
วิ่งแน่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวฟังผมก่อนผมไม่ได้จะมาหลอกครับผมแค่อยากทำตามสัญญา
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา